สวัสดีครับ พบกับแดงเมืองฉอดนะครับ วันนี้ผมจะไม่แนะนำเกี่ยวกับ ท้ายวาล์วเดิมๆใส่แคมยก ไม่เกินเท่าไหร่ อันนี้เป็นฝาของเวฟ100นะครับ เริ่มเลยนะครับ ก็เอาอันนี้เป็นวาล์วไอเสียนะครับ ก็เอาวาล์วไอเสียใส่ไป หมุนเข้าไปนะครับ โอเคครับ ทีนี้ก็มาดูตรงนี้นะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า มันจะมีซีลวาล์วอยู่นะครับ ก็ใช้เวอร์เนียนะครับ ทำการวัดนะครับ ครับ วัดตรงซีลวาล์วมาจนถึงท้ายวาล์วนี่นะครับ ครับ ผมวัดแล้วมันอยู่ที่ 15 มิลครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าครับ กล้องผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ รุ่นโบราณหน่อยครับเอาเป็นว่า 15 มิลนะครับ จากซีลวาล์ว มาถึง ท้ายวาล์วได้ 15 มิลนะครับ ผมจดไว้แล้ว 15 มิล ทีนี้ เราก็เอาวาล์วออกมานะครับ ครับหมุนออกนะครับ โอเคครับ ออกมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาวัดตำแหน่งนี้นะครับ นี่ครับวัดรีเทนเนอร์นะครับ ใส่เล็บวาล์วไปด้วยนะครับ เอาเล็บวาล์วใส่ไปนะครับ ครับผม ใส่เล็บวาล์วไป สักครู่นะครับ ครับ ใส่เล็บวาล์วแบบนี้ครับ เราจะวัดตั้งแต่ ท้ายวาล์วมาจนถึงตรงนี้นะครับของรีเทนเนอร์ ว่าได้กี่มิลนะครับ สักครู่นะครับ ทำการวัดแล้วได้อยู่ที่ประมาณ 8 มิลครึ่งครับ จากท้ายวาล์วตรงนี้นะครับมาตรงถึง รีเทนเนอร์ครับได้8มิลครึ่งครับ ก็เอา ที่เราวัดตอนแรกนะครับได้15มิลก็คือ ท้ายวาล์วมาถึงซินวาล์วนะครับได้15มิล ทีนี้เราก็ เอา วัดจาก ซินวาล์วมาถึงท้ายวาล์วได้15มิล เอาไปลบกับ ตัวนี้นะครับ วัดจากท้ายวาล์ว มาจนถึง ตรงนี้นะครับ ได้8มิลครึ่งนะครับ ลบแล้วก็ จะได้อยู่ที่6มิลครึ่งนะครับ6มิลครึ่งในที่นี้เราก็ลบออก1มิลครับ เพื่ออัตราทดของกระเดื่องนะครับ เพราะมันจะโกดเกิน1มิลนะครับ เมื่อกี้ลบได้ กลัวไม่เข้าใจครับเอาแบบนี้นะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าครับ วัดจาก ซินวาล์วมาท้ายวาล์วได้15มิล วัดจากท้ายวาล์วมารีเทนเนอร์ได้8มิลครึ่ง เหลืออยู่6มิลครึ่งนะครับ ก็ลบ1ครับ เพื่ออัตราทดของกระเดื่องครับ ก็จะได้แคมยกได้ไม่เกิน5มิลครึ่งนะครับ สำหรับท้ายวาล์วเดิมๆครับของ ตัวนี้มันของเวฟ100นะครับ ไม่เกิน5มิลครึ่งนะครับ ส่วนแคมเดิมๆของมันนั้นผมวัดแล้ว ยกอยู่ที่ 5.3 มิลครับ 5.30 มิลนะครับ นี่ครับนี่คือแคมเดิมของเวฟ100นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้แคมยกเยอะกว่านี้ก็คือยกประมาณ6มิล ก็ต้อง เจียตรงตูดรีเทนเนอร์นี้ออกประมาณ1มิลนะครับ ก็จะใส่แคม ครึ่งมิลก็ได้ครับหรือ1มิลก็ได้ครับใส่แคมยกประมาณ6มิล หรือ6มิลครึ่งก็ได้ครับ ครับนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมก็พยายามอธิบาย เท่าที่จะอธิบายได้นะครับ ครับสวัสดีครับ